ข้อมูลเบื้องต้น การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นระยะ เมื่อสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์ไม่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้ อย่างไรก็ตาม ในบางช่วงเวลาของประวัติศาสตร์โลก ได้เกิดเหตุการณ์การสูญพันธุ์ในระดับที่รุนแรงและกว้างขวาง จนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทั้งหมด เหตุการณ์เช่นนี้เรียกว่า การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ หรือ mass extinction นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่าตลอดประวัติศาสตร์ของโลก มีการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อย่างน้อย ห้า ครั้ง โดยแต่ละครั้งได้กวาดล้างสิ่งมีชีวิตทั้งในทะเลและบนบก เป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลาสั้นๆ ทางธรณีวิทยา สาเหตุของการสูญพันธุ์ในแต่ละครั้งแตกต่างกันไป บางเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศระดับโลก บ้างมาจากการระเบิดของภูเขาไฟขนาดมหึมา การลดลงของระดับออกซิเจนในมหาสมุทร หรือแม้แต่การชนของวัตถุจากนอกโลก การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ไม่เพียงแต่ลบสายพันธุ์ที่ไม่สามารถปรับตัวออกจากห่วงโซ่ชีวิตเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆ ได้ถือกำเนิดและแพร่ขยาย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในช่วงปลายยุคเพอร์เนียน ที่ฆ่าชีวิตสิ่งมีชีวิตไปมากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกในขณะนั้น หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Great Dying ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ในบรรดาการสูญพันธุ์ทั้งหลาย ไม่มีเหตุการณ์ใดที่ได้รับความสนใจจากมนุษย์มากเท่ากับ การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส เหตุการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกอย่างถาวร โดยทำให้สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เช่นไดโนเสาร์กลุ่มที่ไม่ใช่นก สูญพันธุ์ไปเกือบหมดภายในช่วงเวลาอันสั้น พร้อมกับสัตว์ทะเลจำนวนมาก แอมโมไนต์ และสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่ไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงได้ทัน ความสำคัญของการศึกษาการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ไม่ได้มีแค่เพื่อเข้าใจอดีตเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่องสะท้อนถึงความเปราะบางของชีวิตบนโลก และเตือนถึงความเป็นไปได้ที่การสูญพันธุ์ครั้งใหม่อาจเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่สภาพแวดล้อมกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากฝีมือของมนุษย์ การทำความเข้าใจว่าการสูญพันธุ์ในอดีตเกิดขึ้นได้อย่างไร